สายสืบ สายอาหาร
ค่ะสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมวันนี้พอดียายมาเลี้ยงรุ่น ลูกชายไปอยู่แล้วก็เลยขอมาน้ำลูกน้ำเต่าเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าก็ติดตามชมไปเรื่อยๆกำลังจะไปทำบุญกับพี่น้อง ไป ผู้ขาก็มาเพื่อมาเพื่อ ใส่ผู้ขาดาบเป็นมั่นขวัญยืนและเพื่อนฝูงเพิ่นที่ผู้ล่วงลับไปก่อนแล้วก็ให้รับได้รับบุญรับกุศลเด้อลูกเอ้ยถ้าวิญญาณตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าใครมีสุขก็อยู่แล้วก็ขอให้สุขอีกเด้อ อ่า แล้วจากมาทางวัดแล้ว พอดีก็ยายก็เลยมามาทั้งนี้อีกนี่ ลูกเต้าเขา เอ่อเลี้ยงนี่ละมื้อนี้มาเลี้ยงรุ่นเพิ่นเนาะ เลี้ยงรุ่นเพิ่นยายก็ ว่าสิตำบักหุ่งนี่ล่ะตำบักหุ่งกินเองนะบัดนี้ ดีใจหลายมื้อนี้ได้มาในงาน ลูกบ่อยู่ก็เลยมาแทน ยายก็สิตำบักหุ่งได้บัดนี้สิเป็นจังไดเนาะแม่ค้าใหม่นี่เนาะ เบิ่งละเด้อเอามีดคือบ่เข้าแท้
กระเทียมก็บ่ใส่
ใส่แล้ว เทียมใส่แล้วบ่แม่นบักนาวใส่บ่
อย่าสมหลายเด้อ
บักนาวน้อยหนึ่งพอ น้ำปลา ผู้ใดนี่ปลาแดกบ่นี่ พ่อบ่ซ้ำนี่ เริ่มมือสั่นอีก ผงชูรส ผงชูรส เอาใส่แล้ว ใส่นอเนี่ยตะจานตัวนี้ อ่า ตำบักหุ่งก็แล้วแล้วล่ะพี่น้องวันนี้ก็สิพากันไปกินวันนี้ ไปกินกันเด้อ อ่าพี่น้องคือมื้อนี้ยายนั่น ยายน่ะมาเลี้ยงรุ่นลูกชายเด้อดาบที่ที่นั่นสันยื่นก็เด้อมาพบปะลูกเต้าหลายๆคนก็เลยได้มาลงอ่าคลิปมาไหมลูกมานี่ มานำแม่ อ่าแม่สิถ่ายยูทูบอยู่เออบัดนี้แม่ก็มาเห็นลูกเห็นเต้าก็ดีใจหลายเด้อลูก เออบัดนี้ก็อย่าอย่าอย่าลืมไปไปชมได้ด้วยนะหันไปไปกดไปว่าสายสืบสายอาหารเด้อคือต่อจากในนั่นนั่นนะเฮ็ดอยู่ แม่นครับอ่ะ เสียงดังแท้ ขอบคุณนั่งได้นี่
ครับแม่ครับแม่
ดีใจลูกหลานเอ้ยครับครับ มานี่มานี่พูดนั่นนะมานี่แม่จะถ่ายรูปนี่ อ่าคือคือแม่คือแม่เฮ็ด
โอ้ยดีใจแม่
เนี่ย เอามาคอยลูกนี่ แม่แม่อันคือแม่เฮ็ด ยูทูบ เด้อนี่เด้อ สายสืบสายอาหารจะลืมติดตามกับไปชมผู้เจ้าก็สิเห็นเห็นผู้เจ้านำนี่มาละมา
นี่นี่
เด้อ
เมียเมียคุณนั่น
อ่าแม่แม่ก็ดีใจหลายเด้อลูกเด้อมื้อนี้ เอ่อคือว่ารุ่นเพิ่นรุ่นที่สิบเจ็ดคือนั่นเพิ่นเสียไปแล้วแม่ก็เลยมาเป็นตัวแทนเพิ่นมาหาลูกหาเต้า อ่าก็ดีใจบัดหาจังไดจังหนึ่งบัดหาทำบุญเราเพื่อนเด้
ครับครับ
อ่า ที่จะได้หกสิบหกสิบแปดเด้อเด้อเจ้าจะลืมกันเด้อ อ้าวอ้าว ครับ
อยู่ไหนน้องลองเสียงส่งลายตามดงตามป่าตามดอยหากผู้พอเราพาผู้เกียงมาขึ้นมาแน่ทอยมากอดหอมแก้มหมอนอมากอดหอมแก้มหมอนอในความนอนสอนไอ้เคยดมดม เฮ้ย สายลมตอนผู้ดังตามเฮ้สายลมตอนผู้ดังตามกับผู้ข้าบ้านไอ้น้องนั้นเสียงไอ้เอ้ยน้ำรวมเยอะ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 ก็เยอะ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 ได้ยินเออแน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายคนเก่าฮักสองเฮาอย่าให้พี่มาเห็นขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิมเออ หอยใจบังไฟแสนค่ะ
วันที่สิบแปดธันวาคม สองห้าหกห้า วันที่ลูกอำลาจากพ่อแม่นี้ แม่เป็นห่วงลูกแม่ทุกนาที เหมือนจะสิ้นชีวีตามลูกไป แม่คิดเห็นแต่ลูกยังเล็กเล็กน้อยน้อยแม่คอยสอน โอละเฮกล่อมลูกเวลานอน ได้พักผ่อนกายาเป็นนาจิน พอเติบใหญ่ขึ้นมาเรียนภาษา สระอะสระอาแม่สอนให้ ลูกดะลูกลำเรียนเรียนวิชาแม่ดีใจ กว่าจะมีวันนี้ลูกเรียนเอา ลูกได้ดีพ่อแม่ดีใจด้วย แต่ลูกมวยชีวิตแม่อาบเช้า พ่อแม่แก่ ชราก็ทนเอาเพราะลูกจากแม่ไปไม่กลับมา จงไปดีเถิดนะนั่นของแม่ แม่จะแผ่อุทิศบุญส่งไปถึง ให้ลูกแม่ไปสู่ดาวดึง แม่คิดถึงลูกแม่ ทุกวันคืน ค่ะแม่ก็มีเท่านี้ละลูกคือว่าแม่ก็อยากให้ลูกลูกติดตามแม่ในเด้อพอดีไอ้นั่นเล่า ไอ้นั่นเราเห็นลง YouTube ไปสายสืบสายอาหารนะลูกพอดีแกแม่มาสานต่อ มื้อนี้แม่สิขอถ่ายรูปน้ำลูกเบิดทุกโต๊ะ แม่สิไปลง YouTube ให้ลูกติดตามสายสืบสายอาหารอ่ะแม่ก็ขอบคุณลูกหลายๆเด้อลูกเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่คือคุณแม่ของดาบตำรวจสุทธินันท์ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เพื่อนจากไปเราก็คิดถึงเพื่อนเสมอ ครับยี่สิบเก้าปีนบตสี่เจ็ดจหร้อยสาม ไม่เคยเหมือนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาร่วมงาน ร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกิน ครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ ครับผม เออแม่บ้านอยากร้องเพลงบอขึ้นมาเด้อ
หรือยังคนที่ถือใจ ทุกมื้อนี้อยู่กินจังได หามไทยความคิดฮอด ก็เรากัน ไอ้นั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทางเจ้า มีแล้วบ่คนน้องเก่า อยู่ห่างไกลกัน มันว่าปานคนตาบอด คิดฮอดตลอดตอนเคยกอดหักตอน เจ้าใจดา ป่านนี้ผู้สาวเก่า คนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้าอำลำอำลำเหตุยังอยู่น้อ ลืมไปแล้วบ่ก่อนดำยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้าได้บ่ ทักทายกันนะครับเพื่อนเก่า บ่เป็นแฟนเป็นเพื่อนก็ได้คือเก่า เจ้าใจดา ป่านนี้คือสิบ้านของใหญ่ ฝากแน่เด้อฝากให้ใจคือลูกว่าบักสำเบา ยายผัวเจ้าหู ในนามของผู้เบาเก่า คันเป็นคือจังเว้า อายนี้ก็ดีใจนำผู้สาวเก่าเว้าเอ้ยคนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์น้ำเจ้าอำลำอำลำ เหตุยังอยู่น้อ ลืมบายแล้วบ่ก่อนดำยังสิพอจำแฟนเก่าของเจ้าได้ บ่อันเป็นชาติ อยู่กับการดิ้นรนหมดความปานกดขี่ รอ มาฮอดมือนี้จังได้ เงินที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่ให้ลำบาก ผมที่สิฝากเสียงสำเนียงว่า กราบวิงวอนแฟนๆแน่นหนักหนา ฟังระดมที่ตั้งที่ผมมาเชียร์คนนาโลเห็นทุกคืนงามเวลงามชาวนาอะไร หากสนใจเรื่องอะไรต้องไปถามฟังรำทั้งแฟนๆไปทุกอย่างหากฟังงานของใต้ไป รอ เสียงหมอลำนำพาพวกมวล วันนี้พี่น้องเอ็นงานไปเมื่อยมามาฟังหมอลำกับมวลที่เรา มาวันทางวันทางไกลไกลทุกทีให้กาที่ไว้บางไว้บางตัวเอ๋ยนิ่งเฉยอยากคิดถึง คำว่าของเราสักหน่อยหมอลำผู้น้อยผู้น้อยผมเปลี่ยนใจ ยกไกลไกล ยกไกลไกลมาแล้วเรื่องคนดีให้ท่านมีความสุข ถูกจากฟัง น้องมา ไกล
แม่พี่จ๋าเหลือที่ละบางที่บางหัวฟังความไม่เบาเลยเศร้าบ่สนางเริ่มต้นของเราความรักอาจจะยังทัวละบ่มีบางเว้นทางเที่ยวเต้นมันได้จนเก้าถึงกำลังกับต่อยโทเข้ามันมาใจเอาล่ะคุณพี่ไปใส่แต่เอาล่ะคุณพี่ไปใส่นางตะนั่งและลิ้นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอายขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขาดของขาดของแนวได้ขาดของขาดของแนวได้หรือกันใจไอ้บอฉันเอ้ยนุ่มเหนือหรือเปล่ามังเลยเขาก็ไม่เคยสายตาก่อนแลทางเดียวนั่นก็คือไอรักคือตายเพื่อรอขอไอ้คุณจากเช้ายันบ่ายเกียร์ศูนย์หรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือแห่งที่บางที่บางพวกแห่งที่ระวังที่บางหัวฟังความไม่เบาเลยเศร้าบ่สนนะเริ่มต้นของเราความรักไอ้ก็ยังโทรหาระบ่มีบางเว้นทางเดียวเต้นมันได้จนเจอผู้แม่กับเต่าไอ้ทั่วเข้ามันมาใจเอาล่ะคุณพี่ไปใส่เซลล่ะคุณพี่ไปใส่นางละนั่งละลิ้นอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย กอดผู้จะให้ตามคำขอค่ะ ให้กอดผู้ยอดรวย ขอบคุณด้วยจากคุณแม่นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะอายุยืนยืนยาวๆค่ะ พิเศษพิเศษ ใส่ไข่ดาวไปเลยสองฟองนะ เสียงกาเบาเบาบอนใจมอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อป กายนัดไว้แล้วทำไมไม่มาได้ยินเสียงวิหกนกกา ฟังเธอหาเหมือนว่าจาน เฮีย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  มองดูป้าภูเขาได้ใหญ่ละน้องมานั่งให้หวนคอขาหนึ่งกันคือหนึ่งไม่ป่าพนาวันไอ้บ้านละหัวใจขึ้นโคลงอีน้อยก่อนน้อยก่อนใหญ่ยังหาสมัยนั้นได้ก็บ่เห็นเด้อ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงที่ทอดเด้ห้อยกอดเคยมาจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพรงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ความหักมาลงข้าวย้อนผู้บ่าวเข้มมาราใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ๋ยสร้างมามิซีลี อายลงดีๆน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย เพราะอยากปล่อยเอิดหูเอิดหาละว่าตาแม่ละปานเป็นแฟนผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทักใจโอ้หัวใจหายเลยจังหนอต้องตีต้องเลยดังมาไว้ไว้มาละว่าไว้ไว้ใจมั่วละแมงแมงยีงห้องลมตองเหนื่อยใจ มากอยู่ในโลกเราเป็นโตแล้วว่าตามดงตามป่าตามดอนข้าภูเขาเราว่าผู้แก้มปลายขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้คนนอนสอนอายเคยดมดมเชิญเชิญสายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามกับผู้กับระบาดได้มานาเสียงอันตั้งน้ำลมเย็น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 เออแน่
ขอให้แม่สบาย ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจหรือไม่ หน่อย อาหารอร่อยถูกปากแม่ยังห้ามใจ งานหนักงานเบา จ้างให้เขาทำได้ เก็บแรงไว้ก่อนลูกชายในวันที่กลับคืนนา ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอนก็วางเธอบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า เพียงว่าลูกขึ้นมา ได้เป็นแม่มีสุขใจ โอ้แต่ผมไปลองเธอแถวยโส แม่ผมจนไห้ครับผมจะน้ำตาไหลละเพลงนี้ โอ้ยขอบคุณได้จากร้อยหนึ่งเป็นพันหนึ่งเพชร
เพลงคือเพลงตัวนี้นี่เพลงสุดที่นั่นมอบให้แม่ ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้เสียไปเพิ่นจะว่าแม่อย่าไปทำงานหนักหลาย อันใดมันแตกแแม่ซื้อมาให้กินผ้าเสื้อแม่ก็ต้องหามานุ่งแม่ก็เลย ดีใจลูกลูกได้มาลูกนะ
ขอเพียงมาลูกขึ้นมา
ผัวหนู
ตามหาหัวคุณเองดิคุณคุณคุณนายนุ่ม
ไหนนอกผัวหนูพอดี
ไปอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่เอางี้เราประเพณีต้องร้องเพลงก่อนแล้วก็มอบธง
ครับ
อ่า
เราและนายครับ
เราและนายครับ
ขอเราและนายหน่อยครับ
มามามาครับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับหมดยังฮะหมดยังครับเพื่อนเพื่อนครับ ไพโรจน์เราต้องทำกฎกติกาของเรามันมีมาแล้ว เหลือใครเพื่อนเหลือใครครับ เราและนายเพื่อนดี
เราเราและนายครับ
ครับ ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีใครหรอกฮะมีแต่เพื่อนกันเสมอครับ
ความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน คืนและวัน จะโหดร้าย ถ้าติดใจ ของเรานั้นเปลี่ยนไป สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้ง มีเราจะมีนาย ทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป กัน เพื่อนตายตลอดไป ลุงลุงคุณแม่ลุงคุณแม่ เย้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  เย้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 
พัง สัญญาที่ให้กัน จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน มีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ครับ กัน เพื่อนตายตลอดไป สี่เจ็ดจอหอร้อยสาม ชัยโยหน่อยนะชัยโยหน่อยนะชัยโย
ไม่ทิ้ง รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป กัน เพื่อนตายตลอดไป
ใช่ เยอะใช่ เยอะใช่เยอะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณร้อยสามไม่เคยทิ้งกันนะร้อยสามเราจะก่อกันอยู่อย่างนี้นะครับ ศรัทธา
เชิญแม่บ้านครับเชิญครับ
พี่ครับอาจารย์นักดนตรีผมขอศรัทธาหน่อยครับ แม่บ้านแม่บ้านครับขอขออนุญาตครับแม่บ้านผมขอร้องนะฮะ ผมขอร้องจริงแม่บ้าน มายืนตรงหน้าหน่อยแม่บ้านครับ เราครอบครัวร้อยสามสี่เจ็ดจอหอ ครับแม่บ้านพ่อบ้านก็อย่ามั่วพ่อบ้านขึ้นมา พ่อบ้านอย่ามึนพ่อบ้านอย่ามึน
แม่บ้านจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็มาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มือสองมือเบอร์ไหนก็ช่างมาหมดแหละ
เชิญครับเชิญครับ
ศรัทธานะศรัทธานะ
อาจจะวุ่นๆนิดนึงครับ
ครับแม่บ้านตัวจริงทุกคนนะไม่มีตัวปลอม ถ้าตัวปลอมผมไม่เข้าเลยนะ
อ้าวเราร้องเพลงร่วมกันนะครับศรัทธาครับ
ครับศรัทธานะฮะศรัทธานะครับ พ่อบ้านพ่อบ้านเชิญนะครับผมเชิญตรงๆ
ไปตกแล้วไปตกแล้วไปตกเฟรมแล้ว
ไม่มี
ก็คงจะมีสักวัน
ความฝัน
เป็นจริงต้องทนสู้ไป
ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เยอะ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 
เป็นใจ ไม่มาต้องไปหามันคน เชื่อมันในตัว
ชีวิต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
เท่าไร สอง สามสี่ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม
ออกมา
โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น ใจไกลองค์กรหวั่นไหว แต่ต้องมีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมถอดใจ
ขอเป็นความสุขทุกท่านนะครับจอหอสี่หก
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวไปด้วยกัน มา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว บอกมา โอกาส ของผู้กล้า
เคยเป็นไงเราก็เป็นอย่างนั้น เรารักกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ่ยเพื่อนรักเพื่อนเอ่ยเพื่อนตายอีกนานแค่ไหนเราก็ยังเหมือนเดิม